อีกหน่อยไปหน้าอีกหน่อย แบบนี้มันยังจดจับไม่เจอไง มายืนหน้ากระดานกันก่อนมายืนหน้ากระดานกันก่อนดิมาจัดแถวหน้ากระดานกันก่อน มาจัดแถวหน้ากระดานกันก่อนหยุดหยุดหยุด เตะกับบ้าเลยเนี่ยอย่าเพิ่งลั่นอย่าเพิ่งลั่นมา มันยกพวกตีอะไรตอนนี้ มาไก่เปรี้ยว ไอ้ก็จัดแถวกันก่อนอย่าเพิ่งลั่นอย่าเพิ่งลั่น มา
กันนี้กันนี้ มามามา <coughs> เดี๋ยวจะขับวนแล้วจอดไป เดี๋ยวไป เออ คันนี้ไม่ค่อยแรงเลย เดี๋ยวไปดูในกลุ่มเดี๋ยวไปดูในกลุ่ม ไลค์เยอะแน่วันนี้ โอ้โหเป็นอะไร ตรงนี้จัดสวยว่ะ ฝั่งนี้จัดสวย ใต้นายแบบ เดี๋ยวฟังสัญญาณนะเดี๋ยวบอกยิงเลยแบบตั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 บได้นะ เดี๋ยว สังเกตการ